ต้องบอกเลยว่า3สาวซุปเปอร์สตาร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยถึงขั้นขนลุกเลยนะครับซึ่งสำหรับ3สาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ติดท็อป 10 สถิติยอดเยี่ยมวีลีกญี่ปุ่นครับคุณผู้ชมรายละเอียดเรื่องนี้นะครับอัจฉราพร หัตถยา แล้วก็พิมพิชยา3สาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยซุปเปอร์สตาร์ของคนไทยนะครับที่ไปเล่นลีกของญี่ปุ่นนะซึ่งติดท็อป 10 สถิติยอดเยี่ยมวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น 1 ครับ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีก ญี่ปุ่น 2023/24 ดิวิชั่นที่ 1 นะครับโดยมีสาวไทยไปทำการแข่งขันนะครับซึ่งไปร่วมลีกญี่ปุ่นเนี่ยทั้งหมด 6 คนซึ่งจะประกอบไปด้วยคืออัจฉราพรคงยศนะครับสังกัด NEC Red Rocket นะครับแล้วก็วิมลรัตน์ธนพันธ์สังกัดโทเรแอโรแล้วก็ทัดดาวนึกแจ้ง สังกัดฮิตาชิ หัตถยาบำรุงสุข สังกัดโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่แล้วก็พิมพิชยาก๊กรัมสังกัดคุโรเบะ แล้วก็ชิตพรกำลังมากนะครับสังกัด ฮิซามิสึสปริงนะครับ และซุปเปอร์สตาร์วอลเลย์บอลหญิงสาวไทยนะครับที่ไปสังกัดลีกญี่ปุ่นในทีมต่างๆก็ถือว่าเล่นได้ดีทำผลงานได้ดีนะครับโดยที่หลังจบแมตช์สุดท้ายในปี 2566 หรือว่าปี 2023 เนี่ยนะครับมี 3 สาวไทยอย่างเพียวอัชราพรเตยหัตถยาแล้วก็บีมพิมพิชยาก๊กรัมนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับจนทะยานขึ้นมาติดนะครับที่เป็นท็อป 10 สถิติยอดเยี่ยมนะคุณผู้ชมประจำวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นที่ 1 เนี่ยนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้ก็คือ ทำคะแนนรวมได้สูงสุดนะครับอันดับที่ 4 เนี่ยบีม พิมพิชยาก๊กรัมนะครับทำได้ถึง207 คะแนนครับคุณผู้ชมอัตราการบุกสำเร็จนะครับอันดับที่ 9 ต้องยกให้เตยหัตถยาบำรุงสุขครับโดยที่อัตราการบุกสำเร็จ 43.5% ครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการทำแต้มจากเกมรุกสูงสุดนะครับหรือว่า attacker เนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องยกให้ทางด้านบีมพิมพิชยาก๊กรัมครับรั้งอันดับที่ 3 นะครับทำไปทั้งหมด 499 ครั้งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอัตราการตัดสินใจโจมตีสูงสุดต่อเซตนะครับอันดับ 10 ก็ยังเป็นบีมพิมพิชยาก๊กรัมนะครับทำได้ 3.92 ต่อเซตครับแล้วก็บล็อกยอดเยี่ยมครับต้องให้ทางด้าน เพียวอัชราพรคงยศนะครับบล็อกได้ถึง23คะแนนอัตราการบล็อกสูงสุดต่อเซตนะคุณผู้ชมอันดับที่9เนี่ย เพียวอัชราพรคงยศทำได้ถึง 0.59 ต่อเซตนะครับเสิร์ฟยอดเยี่ยมอันดับที่4ยกให้เพียวอัชราพรคงยศเช่นเดียวกันครับทำได้ถึง9คะแนนครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นในส่วนของผลงานของนักวอลเลย์บอลหญิงซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติไทยนะครับที่ได้ไปเล่นที่ วีลีกของหญิงญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ไปสังกัดตามทีมต่างๆนะครับถือว่าไปสร้างชื่อเสียงให้กับ วอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็กลับมารวมเข้าทีมชาตินะครับก็ขอให้ใช้ประสบการณ์นะครับผนึกกำลังเข้าด้วยกันทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ไปให้ไกลกว่าเดิมอีกนะครับเอาใจช่วยนะครับแล้วก็ เรียกง่ายว่าแฟนคลับเนี่ยนะครับที่ชื่นชอบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยพี่น้องคนไทยเนี่ยโอ้โห ต่างก็ตั้งใจรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็น VNL นะครับชิงแชมป์โลกนะครับต่อไปรายการต่อไปเนี่ยก็อดใจรอ นะครับอีกไม่นานก็จะได้ ลุ้นชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับ และตารางคะแนนล่าสุดนะครับซึ่งเป็น ตารางคะแนนแต่ละทีมที่ทำสะสมกันมานะครับแพ้ชนะแล้วก็มีคะแนนมานะคุณผู้ชม เป็นวีลีกดิวิชั่น1ญี่ปุ่นสำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะครับโดยที่ รั้งอันดับที่1ตอนนี้นะครับเป็นทีม JT Marvelous นะครับแข่ง11นัดชนะทั้ง11นัดเลยนะครับไม่มีแพ้นะครับโดยที่มีแต้มตอนนี้31แต้มอันดับ2จะเป็นทางด้าน ฮิซามิสึสปริงนะครับ ซึ่งแข่งทั้ง11แมตช์ชนะ9แพ้2มีแต้ม27แต้มนะครับอันดับ3เป็นทางด้าน NEC Red Rocket แข่ง11ชนะ9แพ้2มี26แต้มอันดับ4เป็นทางด้าน อาเงะโอเมดิก มีทั้งหมด24แต้มอันดับที่5 เดนโซแอรีบี มีทั้งหมด19แต้มอันดับ6 โตโยต้า ออโต้บอดี้มีทั้งหมด18แต้มอันดับ7ฮิตาซึริวาเร มีทั้งหมด14แต้มอันดับ8โทเรแอโรมีทั้งหมด11แต้มอันดับที่9 PFU Blue Cat มีทั้งหมด11แต้มแล้วก็อันดับที่10คุโรเบะนะครับมีทั้งหมด9แต้มนี่เป็นตารางคะแนนนะครับสำหรับ ลีก ญี่ปุ่นนะครับ V League Division 1วอลเลย์บอลหญิงครับคุณผู้ชมครับ